มาได้เลยครับ ขยับซ้ายนิดนึงครับผมโอเค อ่าเตรียมตัวนะครับ หนึ่งสองสามช็อตสองครับช็อตสอง
อุ้ยเราต้อง
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
คิวน้องขวัญค่ะ
อ๋อบัตรก่อน
น้องขวัญกับคู่ของเขา
เราทิ้งเลยเราไปด้วยคือ เรามีไหมคะ
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามต่อไปครับช็อตที่สองครับ
พี่แพรสดใส
จะเป็นสดใสในที่
เตรียมตัวนะครับ
พี่จุ๋มต่อเลยค่ะ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ขวัญแบวเนาะ
สามวิสุดท้ายครับหนึ่งสองสามช็อตสุดท้ายครับอยู่ใน
เดี๋ยวจ่ายต่อ
อุ้ยไม่เป็นไร
ตัวนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่จ่ายตอบไม่ต้องแม่
ได้นะ
เรียบร้อย
แพรแพรบอก
ไปยังอันเนี้ย
อะไรอะมีของพี่มีรูปพี่เหรอ
เอ้ามีสิ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สักครู่นะครับหนึ่งสองสามต่อไปช็อตสองครับ
พี่จุ๋ม พี่จุ๋มเข้า เดี๋ยวทุกคนเข้าก่อนเดี๋ยวพี่ปูเข้าทีหลัง
เตรียมตัวนะครับ หนึ่งสองสามเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับผม ขอ เหลือเหลืออีกรูปหนึ่งครับ ครับผมเหลือช็อตหนึ่งนะ หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
พี่แพรได้ยังอ่ะลูกรวมเมื่อกี้
พร้อมนะครับ มาครับผมช็อตที่หนึ่งครับ หนึ่งสองสามต่อไปครับช็อตที่สองครับ
โอ้ยตัวถุงเท้าแดงนะเด่นมาก
เตรียมตัวนะหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ถุงเท้าคุณเด่นมากนะคะ
ใหม่ได้ไหมครับเมื่อกี้
ถ่ายใหม่ได้เลยครับผมเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
ไอ
อ่ะเตรียมตัวครับ หนึ่งสองสามช็อตที่สองครับ เตรียมตัวครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
แขนบังหน้ามัน เดี๋ยวให้เสือก่อน แล้วเสื้อเขาน่ารักด้วยนะ
เตรียมตัวนะครับ
อุ๊ยวันนี้เสือเสือเขาเปิดตัวแฟนน่ะ
หนึ่งสองสามต่อไปครับช็อตที่สองครับ
อุ๊ยเขาเปิดตัวแฟนนะทุกคน
ไม่เอา
เตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
<laughs> ดูดูหน้าดูหน้าคนเขิน
เหมือนบ้านละเอียไหมล่ะ
อันนั้นนั่นน่ะ
ไปกันแล้วรู้หมดไล่อยู่ร้านข้างหลังค่ะ
เตรียมตัวนะครับช็อตที่หนึ่งครับ หนึ่งสองสามต่อไปครับช็อตที่สองครับ
เด็กคน
เตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ไปส่งไหมมามามาเอาตะกล้องใคร
จริงอยากถ่ายถ่ายด้วย
ไปน้องเน
เดี๋ยวออกมาบีบที่เดียวเลยครับ
เดี๋ยวหนูไปถ่ายกับแบม
พร้อมนะครับ
ถ่ายเลย ทำไมก็จะถ่ายกับแบม
เตรียมตัวนะหนึ่งสองสามช็อตที่สองครับ
นี่ขนาดฟังเลยนะ
เตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสาม
พี่เก่งชนะแคมเปญใช่ไหมคะ แม่ไอ้บุ๋มพี่